โอเคนะก็ เดี๋ยวก็ปิดเลย
ตบมือแล้วก็ แล้วครับฮัลโหล
ครับ
มาตบมือตบมือจบตบมือจบ ครับ มาเอาครับ
อ่ะ พร้อมนะเดี๋ยวตบมือนะตบมือใหม่ตบมือ
จบเพลงอีกที จบอีกที
พร้อมครับ
เริ่มใหม่ใช่ไหมตะกี้เทปหมดใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้ได้แล้ว
ได้แล้ว ลืม record เทปไม่หมดหรอก
สี่
อ่ะหนึ่งสองสาม
สาม
เยี่ยม
ถือว่าเป็นที่แรกนะที่มาเล่นแบบว่าเกินเกินเกินท่อนฮุกอ่ะ
เกิน
อ๋อ
ไม่ได้เต็มเพลงนะแต่เกินท่อนฮุก
ที่แรกเล่นเกินท่อนฮุก
เต็มเพลงแต่เต็มเพลง
เต็มเพลงแต่เกินท่อนฮุกไง
อ่าเป็นที่แรกเลยโอ้
เออ
ใช่
โหอ่ะตบมืออีกแล้ว
จบไปแล้วสองเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ปิดปรับปรุงนาทีที่ไม่มีฉัน
นี
อื่
บรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแฟนคลับแบบอ้าปากแบบ
ม
หาวหาว
เย็นอะเย็นอะฟินอะหน้าฟินอะ
เย้
เนี่ยเหรอ
มาแล้วโอ้โห
ชิล
เย็นเลยไหมเย็นเลยไหม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เลือกเราทุกคนน่ารักมาก
เย็นเลยนะเชียร์เพลงแบบนี้ ครับผม
โอเค
โอเคช่วงนี้นะครับเป็นโชว์จากต้นนะครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าช่วงหน้า ช่วงหน้าไม่มี
ไม่มีรายการต่อไป
อ้าว
รายการต่อไปเลย
ผมเนี่ย
รายการต่อไปเลยนะครับรายการ V Fun Republic สร้างนิยม by All New Honda Scoopy i ครับ
ยังอยู่กับเราสองคนและตอนภาษาโปเต้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ นะฮะ
มีโชว์จากน้องๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่มีให้ร่วมสนุกเล่นเกมกันด้วย
โอ้โห
นะครับรายการต่อไปติดตามไม่ดีนะครับเล่นเกมแล้วก็โชว์จากคชาแล้วก็โปเต้นั่นเอง
เล่นเกมหลบตากับหน้าจอ
แหมนี่จบรายการแล้วก็ยังต้องมีนะ
มีอะไรกันไหมเนี่ยมี
ไม่มีอะไรครับ
คิดคิดอะไรไหม
ไม่มี
ตอนนี้ยังไง
นี่พร้อมนะเนี่ยนี่คือพร้อมนะ
เออตอนนี้ยัง
นี่คือพร้อมนะ
คืนนี้คืนนี้นะคืนนี้นะ
ได้ได้ได้อย่าออกอย่าออก เอออ่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะขอบคุณ
ในทะเลเลยไหมในทะเล
ชอบใช่ไหม
หาหอยในทะเล งมหอยกันอ่ะ
ได้ได้อยู่อ่ะ
มาขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณสถานที่นะคะโรงแรมเดอะเฮนนะคะและ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแว่นซูเปอร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามติดต่อกันเลยกับรายการต่อไปนะครับ V Fun Republic สร้างนิยม by All New Honda Scoopy i นะครับวันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันในรายการต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอ ตอนเล่นอีกทีนึงครับเดี๋ยวจะเข้าไปเจาะ
ได้ฮะ
เพลงใหม่ใช่ไหมเล่นเพลงใหม่ใช่ไหมพี่
เอาเลย
ร้องได้
ไม่เป็นนะคะ
ร้องได้ร้อง
ร้องได้ครับ
ลองไหม
ถ้าทำท่าใหม่
ไม่เป็นไร
โอเคพร้อม เหมือนเมื่อกี้เลยสี่สามสองไปเลยครับต้น
แต่แรกเลยเหรอ
ทุกคนผมเก็บเสียงอยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ยังเก็บเสียงอยู่นะ
เอาตั้งแต่เพลงแรกเลยครับ
ครับ
มีขายไหม
สามสองไป
จากวันนี้
ที่พักใจ พอแล้วไม่อยากจะรักใคร ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า ปล่อยเวลาให้มันผ่านพ้นไป ใจไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้าย จากนี้ฉันคงไม่รักใคร อีกแล้ว ไปแล้ว โดนทำร้าย จนเริ่มถอดใจ ครั้งจะลองได้รักใคร เททุกลมหายใจ ให้เขาไป เพื่อใจไว้ เธอได้ฝากไว้ จากวันนี้ได้ที่พักใจ พอแล้วไม่อยากจะรักใคร ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า ปล่อยเวลาให้มันพ้นไป ใจไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้าย จากนี้ฉันคงไม่รักใคร อีกแล้ว
ที่หนึ่งที่หนึ่งพร้อมฟาดตลอดเวลา ไปนวดนวดทีนะตามโมทนา แบบเหมือนชา ปั๊บ
มีแต่คำถามที่คนรักเรา ไม่ควรวุ่นวาย อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดีหรือเปล่า ตอนเธอนอนกอดเขา
โอเคเรียบร้อยฮะ
ต้น